ณสถานีวิจัยโครงการขุดเจาะน้ำแข็งที่阿拉สกา ภายในพบศพเจ้าหน้าที่นอนตายเกลื่อนที่นี่ ชายคลุ้มคลั่งคนหนึ่งถือปืนเดินไปมา เขาได้ส่งสัญญาณไปบอกใครบางคน ทันใดนั้นชายอีกคนหนึ่งก็พุ่งเข้ามาจับตัวเขา ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่สุดท้ายแทนที่พวกเขาจะยิงกันเอง พวกเขากลับเลือกวิธีเอาปืนจ่อหัวตัวเอง แล้วระเบิดมันซะ
ข้อยนั่งยาวเด้อ
เออสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์กันต่อในเรื่อง The X-Files ตอนที่ แปด ครับ ตอนที่ชื่อว่า Ice สำหรับตอนนี้นะครับ ถือว่าบรรยากาศนี่มันเปลี่ยนแปลงไปจาก The X-Files ตอนอื่นๆเลยนะครับผม ส่วนมันจะเป็นยังไงนั้น ไม่ต้องเสียเวลาครับ ไปชมไปฟังกันเลยวิ ที่สำนักงานใหญ่ของ เอฟ บี ไอ โมเดอร์กำลังดูวิดีโอเทปอยู่ครับ ที่มีคนส่งมาจากสถานีวิจัยโครงการขุดเจาะน้ำแข็งที่阿拉สกา ชายคนเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับ ที่ยิงหัวตัวเองตายไปแล้ว เขาได้ส่งข้อความมาว่า เราไม่ใช่ตัวของเราเอง ทุกอย่างต้องจบลงที่นี่ เดี๋ยวนี้ เมื่อโมเดอร์ดูจบครับ เขาก็สงสัยนั่นแหละครับว่ามันหมายความว่าอะไร แล้วก็เกิดอะไรขึ้นที่นั่นทางหัวหน้าของโมเดอร์เนี่ยแล้วก็สกาลี่นี่อยากให้พวกเขาทั้งคู่เนี่ยเดินทางไปยังสถานีวิจัยแห่งนี้ครับ เพราะว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเนี่ยเดินทางไปเลย เพื่อที่จะไปสอบสวนดูครับ ไปสืบดูว่ามันมีข้อเท็จจริงอะไรเกิดขึ้นที่นั่นครับผม หลังจากนั้นครับโมเดอร์และสกาลี่ก็เดินทางมาที่สนามบิน โดยจะมีนักวิทยาศาสตร์เดินทางไปด้วยสามคนครับ ก็คือด็อกเตอร์เมอร์ฟี่คนนี้จะขี้เล่นขี้เล่นครับ ด็อกเตอร์เดชาวาเป็นผู้หญิงครับ ด็อกเตอร์ฮอสคนนี้จะขึมๆครับ แล้วก็พี่นักบินหน้าตาโหดๆหน่อย ชื่อว่าแบร์ หลังจากนั้นครับ พวกเขาจะนั่งเครื่องบินฝ่าหิมะ มายังสถานีวิจัยแห่งนี้ เมื่อทุกคนเดินทางมาถึงสถานีวิจัยแห่งนี้ครับ ก็พบศพเจ้าหน้าที่นี่นอนตายตามทางเดิน ทุกคนครับเดินสำรวจที่นี่ก็พบกับแท่งน้ำแข็งที่ขุดขึ้นมาจากชั้นน้ำแข็งครับ ลึกหลายกิโลเมตรครับ หลังจากนั้นครับ ขณะที่โมเดอร์กำลังสำรวจอยู่ ก็มีสุนัขตัวหนึ่งครับ กระโดดเข้ามากัดเขา แบร์นักบินก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยโมเดอร์ครับ แต่ทว่าแบร์เนี่ยเขากลับพลาด โดนสุนัขตัวนี้กัดจนเลือดออกครับ ดอกเตอร์ฮอสเนี่ยได้ใช้ยาสลบฉีดให้กับสุนัขครับ แล้วมันก็สลบไป หลังจากนั้นครับสกัลลี่ก็ได้ตรวจสุนัขตัวนี้ครับก็พบว่ามันมีตุ่มสีดำๆอยู่บริเวณขาพับของสุนัขครับ แล้วก็มีสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอีกอย่างหนึ่งครับก็คือมีตัวอะไรไม่รู้กำลังชอนไชอยู่ในร่างของสุนัขตัวนี้ครับโอ้โห น่ากลัวมากๆเลยครับเพื่อนๆส่วนทางด้านแบร์ครับเขาแอบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำเขากำลังทำแผลตัวเองอยู่ครับเมื่อเขายกแขนเขาขึ้นมาดูครับที่ใต้รักแร้เขาก็พบกับตุ่มดำๆคล้ายๆกับของสุนัขเลย สกัลลี่ได้ตรวจศพของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่นี่ครับก็พบว่าทุกคนตายเพราะฆ่ากันเองส่วนดอกเตอร์ฮอสครับเขาได้เข้าไปตรวจสุนัขอีกรอบก็ปรากฏว่าตุ่มดำๆนั้นได้หายไปแล้วครับเขาก็เลยวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของโรคอะไรบางอย่างก็ได้ทางด้านดอกเตอร์เมอร์ฟี่ครับเขาก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่มาจากแท่งน้ำแข็งที่ขุดขึ้นมาจากใต้โลกครับสกัลลี่เธอก็เลยบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกันที่เธอพบอยู่ในเลือดของศพของคนที่ตายอยู่ที่นี่ครับดอกเตอร์ฮอสครับก็บอกอีกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่ถูกแช่อยู่ในน้ำแข็งนานเป็นแสนปีก็ได้ เอ้า คราวนี้ครับแบร์นักบินนี่ก็กระวนกระวายใจอยากจะกลับขึ้นมาซะอย่างนั้นครับแต่โมเดอร์และสกัลลี่นี่ก็บอกว่าต้องตรวจร่างกายของทุกคนก่อนไม่อย่างนั้นพวกเราอาจจะเอาเชื้อโรคไปแพร่ใส่คนอื่นก็ได้ตอนนี้พวกเขารู้แล้วครับว่าเกิดโรคระบาดขึ้นที่นี่ทุกคนก็ยอมทำตามแต่โดยดีครับแต่เจ้าแบร์นักบินนี่เขาไม่ยอมให้ตรวจครับพร้อมกับพยายามต่อสู้ขัดขืนแต่โมเดอร์นี่ก็เข้ามาล็อกตัวเขาเอาไว้ครับและเมื่อทุกคนสังเกตไปที่ต้นคอของเขาก็พบว่ามันมีตัวอะไรไม่รู้ครับกำลังชอนไชอยู่ครับที่คล้ายกับอยู่ในร่างของสุนัขครับดอกเตอร์ฮอสนี่ก็เลยตัดสินใจผ่ามันออกมาแล้วเมื่อเขาคีบเจ้าตัวนี้ออกมาครับก็พบกับปรสิตตัวยาวกำลังชอนไชยัวเยี้ยอยู่น่ากลัวจริงๆครับและโมเดอร์ครับก็รีบเอากระป๋องนี่มาใส่มันแต่ท้ายที่สุดครับแบร์นักบินนี่ก็ตายหลังจากที่ดึงเอาเจ้าปรสิตตัวนี้ออกมาจากร่างของเขา หลังจากนั้นครับโมเดอร์นี่ก็พยายามส่งสัญญาณวิทยุขอความช่วยเหลือเพื่อให้ส่งทีมแพทย์กักกันโรคมาที่นี่ครับแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ครับทีมช่วยเหลือบอกว่าพายุหิมะกำลังโหมกระหน่ำที่นั่นทุกคนเนี่ยจะต้องรอไปก่อนส่วนทางด้านดอกเตอร์ฮอสครับและก็สกาลีได้วิเคราะห์ว่าปรสิตตัวนี้อาศัยอยู่บริเวณต่อมไฮโปทาลามัสครับที่ก้านสมองมันทำให้พวกคนที่ติดเชื้อครับก้าวร้าวขึ้นหรือถึงขั้นอาจจะทำให้ฆ่ากันเองก็ได้แล้วพอพวกเราดึงออกมาจากร่างครับ มันจะหลั่งพิษออกมาทำให้คนที่มีปรสิตฝังอยู่ครับตาย และเชื้อนี้อาจจะติดได้ทางเลือด หรือว่าได้รับเชื้อทางแผล หลังจากนั้นครับโมเดอร์เขาก็ได้เข้ามาคุยกับสกาลีโมเดอร์เขาได้ให้ข้อสันนิษฐานของปรสิตที่ได้จากชั้นน้ำแข็งว่าเขาได้เห็นแผนที่แล้วเขาได้พบว่าสถานีวิจัยแห่งนี้ตั้งอยู่บนหินอุกกาบาตที่ตกลงมายังโลกเมื่อหลายแสนปีก่อนเขาเชื่อว่ามีเชื้อโรคจากต่างดาวติดมากับอุกกาบาตก้อนนี้ด้วยถ้ามันถูกแพร่ไปให้กับมนุษย์การแพร่กระจายจะรวดเร็วมากมนุษย์อาจจะสูญพันธุ์ไปแบบไดโนเสาร์ก็ได้ คราวนี้ครับทุกคนเนี่ยก็เริ่มหวาดระแวงกันเองแล้วล่ะครับไม่รู้ว่าใครนี่ติดเชื้อโรคกันบ้างทุกคนเนี่ยต่างพร้อมใจกันตรวจร่างกายครับผลปรากฏว่าไม่มีใครติดเชื้อโรคจากหนอนปรสิตเลยครับแต่โมเดอร์นี่ก็พูดทิ้งท้ายกับสกัลลี่ก่อนที่จะแยกย้ายเข้าห้องไปว่า อย่าลืมนะสกัลลี่ตุ่มดำๆนั้นมันหายไปเองได้ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาฟักตัวของเจ้าเชื้อโรคนั่นตอนนี้ครับผู้ต้องสงสัยนี่มันก็คือทุกคนแล้วล่ะครับหลังจากนั้นทุกคนเนี่ยก็แยกย้ายกันไปนอนห้องใครห้องมันแล้วครับ และในคืนวันนั้นครับขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่โมเดอร์นี่ก็ได้ยินเสียงปิดประตูเขาได้เดินออกมาจากห้องเขาครับเขาได้พบกับหยดเลือดหยดลงมาจากตู้แช่แท่งน้ำแข็งเมื่อโมเดอร์เปิดออกดูครับศพของดอกเตอร์เมอร์ฟี่ก็หล่นมาทับโมเดอร์พอดีครับทุกคนที่อยู่ในสถานีวิจัยนี่ก็เดินออกมาเห็นครับทุกคนเนี่ยก็เลยลงความเห็นครับว่าโมเดอร์เนี่ยอาจจะเป็นฆาตกรและเขาเนี่ยอาจจะติดเชื้อโรคปรสิตไปแล้วทุกคนนี่อยากจะให้โมเดอร์ตรวจเลือดครับแต่โมเดอร์เนี่ยเขาก็ไม่ยอมเขายืนยันครับว่าเขายังปกติอยู่เขายังไม่ได้ติดเชื้อโรคส่วนสกัลลี่ครับเธอก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเรื่องโมเดอร์ติดเชื้อสุดท้ายครับโมเดอร์นี่ก็โดนคุมตัวไปขังอยู่ในห้องเก็บของเพียงลำพังครับหลังจากนั้นครับทุกคนก็พยายามพิสูจน์ว่าเชื้อโรคปรสิตที่อยู่ในแท่งน้ำแข็งที่อายุเป็นแสนแสนปีเนี่ยมันคืออะไรกันแน่พวกเขาก็พบว่าเมื่อหยดเลือดของอีกคนหนึ่งใส่เลือดของอีกคนหนึ่งที่ติดเชื้อเหมือนกันครับเชื้อโรคปรสิตมันจะฆ่ากันเองจนตายทั้งคู่เชื้อโรคพวกนี้มันก้าวร้าวมากๆเลยครับดุร้ายมากขนาดเป็นประเภทเดียวกันเนี่ยมันก็ฆ่ากันเองครับพวกเขาก็เลยทดลองโดยการเอาปรสิตจากศพแบนักบินครับไปใส่เข้าที่หูของสุนัขที่มีปรสิตอีกตัวอาศัยอยู่ผลลัพธ์ก็คือสุนัขกลับเป็นปกติครับปรสิตเนี่ยมันฆ่ากันเองครับเพื่อนๆขนาดพวกเดียวกันมันก็ฆ่า คราวนี้ครับทุกคนก็ลงความเห็นว่าจะใช้วิธีนี้รักษาโมเดอร์ด้วยเช่นกันครับสกาลี่เธอเดินเข้ามาหาโมเดอร์ในห้องเพียงลำพัง โมเดอร์เขาก็ไม่ยอมครับเขาบอกว่าจะเอาปรสิตนั้นมาใส่ในตัวเขาได้ยังไงในเมื่อตัวของเขาเนี่ยมันไม่มีเชื้อโรคปรสิตโมเดอร์นี่ยอมให้สกาลี่ตรวจร่างกายแต่โดยดีครับแค่ก่อนหน้านี้นี่เขาไม่ไว้ใจคนอื่นแต่เขาน่ะไว้ใจสกาลี่สกาลี่ได้ตรวจร่างกายของโมเดอร์อย่างละเอียดครับสกาลี่นี่ก็ไม่พบปรสิตใดๆในตัวของโมเดอร์เลยโมเดอร์เองครับก็ได้ดูที่คอแล้วก็หลังของสกาลี่ครับเขาก็ไม่พบปรสิตด้วยเช่นกันทั้งคู่ปกติดีครับเมื่อโมเดอร์และสกาลี่ออกมาจากห้องสกาลี่เธอก็บอกว่าโมเดอร์นะปกติดีเขาไม่ได้ติดเชื้อใดๆดร.ฮอสกับดร.เดซาวาคนผู้หญิงครับพวกเขานี่ก็ไม่พอใจทั้งสองฝั่งนี่ก็ต่อสู้กันครับสกาลี่นี่เธอพลาดท่าโดนจับขังอยู่ในห้องส่วนโมเดอร์นี่ก็โดนรุมสองครับโมเดอร์นี่โดนล็อกตัวดร.เดซาวาครับกำลังจะคีบหนอนปรสิตใส่หูของโมเดอร์แต่เดชะบุญครับดร.ฮอสเนี่ยได้เหลือบไปเห็นหนอนปรสิตที่กำลังชอนชัยอยู่ที่คอของดร.เดซาวาครับดร.เดซาวาคือฆาตกรที่ฆ่าดร.เมอร์ฟี่ยัดใส่ตู้แช่แท่งน้ำแข็งและเธอทำไปเพราะว่าโดนหนอนปรสิตสิงครับคราวนี้ครับโมเดอร์และดร.ฮอสก็เลยช่วยกันเอาหนอนปรสิตใส่เข้าไปในหูของดร.เดซาวาแทน ท้ายที่สุดของเรื่องครับดร.เดซาวานี่ก็หายเป็นปกติดีเธอถูกพาตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลครับโมเดอร์นี่กะว่าจะพากำลังไปสำรวจที่สถานีวิจัยที่阿拉สกาแต่ดร.ฮอสครับก็บอกว่ามันสายไปซะแล้วพวกทหารเนี่ยจัดการระเบิดสถานีวิจัยนั่นจนไม่เหลือซากไปแล้วครับงานนี้รัฐบาลรู้เรื่องเรื่องเชื้อโรคอย่างแน่นอนโมเดอร์ครับก็ได้แต่เฝ้าเป็นห่วงครับว่ายังมีอุกกาบาตแบบนี้อยู่อีกกี่ที่บนโลกมันจะกลายไปเป็นมหันตภัยร้ายกับมนุษย์นี่เมื่อไหร่โมเดอร์ตั้งใจจะไขความกระจ่างของเหตุการณ์นี้ให้จงได้จบแล้วครับ อ๋อก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง The X-Files ตอนที่แปดครับตอนที่ชื่อว่า Ice ดูดูไปแล้วครับตอนนี้ผมคิดถึงเรื่อง The Thing เหมือนกันนะครับก็คือไม่รู้ว่าใครนี่มันคือฆาตกรใครคือคนที่โดนเอเลี่ยนสิงครับเออบรรยากาศมันก็ชวนหลอนชวนตื่นเต้นตลอดเวลาเหมือนกันนะครับสนุกครับตอนนี้ผมดูแล้วมันนานแล้วครับผมจำไม่ได้แล้วพอผมมาดูใหม่นี่เออประทับใจนะครับเอาก่อนที่จะจบไปนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวิ